ครับเศษไม้ยางนาแปรรูปนะครับ ทดลองเตา 1,700 ลิตรที่ จะไปส่งลูกค้า ที่ จังหวัดสุรินทร์นะครับ อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ ครับเป็นเศษไม้ยางนาครับ เป็นปีกไม้ยางนา ครับการบรรจุ เป็นหัวไม้ จาก ไม้ยางนานะครับ จากโรงงานเฟอร์นิเจอร์ จากโรงงานไม้แปรรูป ไม้ยางนา
ติดแก๊สแล้วรวดเร็วทันใจ จุดเตา5 โมงติดแก๊ส6:30เป็นไม้ลงเลื่อยไม้ยางพารา ความชื้นไม่เยอะก็ ติดไฟเร็วติดแก๊สเร็ว แล้วพรุ่งนี้เช้ามาดูถ่านกัน ถ้าเป็นไม้แบบนี้ก็จุดได้ถ่านวันต่อวันเลย พรุ่งนี้เช้าก็ดูถ่าน พรุ่งนี้เช้าเก็บถ่าน เก็บงานส่งลูกค้าจังหวัดสุรินทร์ เสียงไม่ดังไม่มีควัน ใช้ไม้อย่างเดียว พัดลมไม่เกี่ยว ไม่ต้องใช้พัดลมรุ่นนี้ ไร้ควัน ของแท้
ครับ ถ่าน เป็นเศษไม้ ยางนานะครับ จากโรงเลื่อยครับ ได้ถ่านออกมาแล้วนะครับ ถ่านก็จะเป็นลักษณะนี้ ครับ ครับถ่านไม้ยางนาครับ เป็นเศษไม้จากโรงเลื่อยครับ